ข่าวด่วนครับ ONE ลงดาบแบนเคียมรันและเฟอรารี่หลังตรวจพบสารต้องห้ามครับ ONE ก็ประกาศแบนเคียมรันและก็เฟอรารี่นะครับหลังจากที่ชกกันไปคือทั้งคู่เนี่ยชกกันเองนะครับแล้วก็ทั้งสองคนถูกแบนเนื่องจากตรวจพบสารต้องห้ามครับก็มีการเปลี่ยนการตัดสินครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยมีสารต้องห้ามเป็นบวกคู่นี้ชกกันเอาไว้เมื่อวันลุมพินี 95 นะครับในศึกวันลุมพินี 95 วันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งเกมการชกในวันนั้นก็เป็นทางด้านเคียมรันครับที่โชว์ทีเด็ดปล่อยหมัดฮุกซ้ายเข้าเต็มคางเฟอร์รารี่จนหลับกลางอากาศเลยแล้วก็ปิดเกมชนะน็อกไปได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่ยกแรกพร้อมเพิ่มสถิติไร้พ่ายเป็นไฟที่ 23 ให้กับตัวเองแต่ล่าสุดครับผ่านไปไม่ถึง 2 เดือนเจ้าหน้าที่จากองค์กรการตรวจสารกระตุ้นระหว่างประเทศครับได้ระบุว่าจากการเก็บตัวอย่างของเคียมรันและเฟอร์รารี่ครับในช่วงการแข่งขันเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมามีการตรวจพบสารต้องห้ามเป็นบวกนะตามที่อ้างอิงจากองค์กรต่อต้านแล้วครับซึ่งเคียมรันเนี่ยมีผลตรวจเป็นบวก 3 ชนิดขณะที่เฟอร์รารี่ครับมีผลตรวจพบสารต้องห้ามเป็นบวก 2 ชนิด ผลดังกล่าวครับก็เลยทำให้มีการแบนทั้งคู่เคียมรันเนี่ยโดนโทษแบน 1 ปี และก็เฟอร์รารี่ครับโดนแบน 3 เดือนก็นับตั้งแต่วันที่เก็บตัวอย่างไปตรวจสอบนะครับพร้อมเปลี่ยนคำตัดสินในไฟที่เคียมรันชนะน็อกเฟอร์รารี่เนี่ยเป็นไม่มีผลการแข่งขันก็เรียบร้อยนะครับสำหรับนักชกทั้ง2คนครับก็น่าเสียดายแล้วครับจริงๆมันก็มีกรณีก่อนหน้านี้แล้วไม่ว่าจะเป็นเพชรธนงเองก็ดีนะครับที่โดนแบนแล้วก็ปลดแชมป์เนื่องด้วยอาจจะใช้สารกระตุ้นเนี่ยไปในการที่ผิดวิธีบางคนบอกใช้เพื่อรักษาต่างๆนานาแต่ไม่ได้นะครับเขาไม่อนุญาตซึ่งตรงนี้ก็ห้ามนะครับเพราะวันมีการชี้แจงมาตั้งแต่ข้างต้นเป็นอย่างดีเลยจุดนี้ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นเพราะนักมวยได้เซ็นสัญญาก่อนชกแล้วว่าห้ามใช้สารกระตุ้นต่างๆนะครับแล้วก็เป็นสารกระตุ้นตัวเดียวกันกับองค์กรโอลิมปิกนั่นแหละครับก็เป็นการแจ้งข่าวด่วนนะครับทั้งคู่เรียบร้อยครับไม่ได้ชกแต่ว่าเฟอร์รารี่โดนแบนแป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็กลับมาครับ